คุณผู้ชมฮะเท่านั้นยังไม่พอเห็นมีการบอกว่า ทีมงานเอาข้อมูลเรื่องของ เงิน สัดส่วนหุ้นอะไรต่างๆมาไหมเพราะอย่าลืมนะเดี๋ยวไปเอาข้อมูลตรงนี้มาก่อนนะว่าปี 62 63 64 65 66 บริษัทษิทราลอว์เฟิร์มเนี่ยเขามีกำไรขาดทุนเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างเพราะวันนี้เขาบอกว่าคุณไม่รู้จริงๆเหรอว่าคุณอู้ฟู่มาจากไหน
ค่ะ
เพราะตำรวจเนี่ยไปยึดทรัพย์คือบ้านหรู43 ล้านพร้อมกับเงินในบัญชี28 ล้านบาท มาจากไหน71 ล้านเพราะอะไรทีมงานได้ข้อมูลไหมฮะเพราะเขาต้องมีการจดแจ้งเพราะอย่าลืมนะบริษัทษิทราลอว์เฟิร์มเนี่ยพี่เก๋คุณผู้ชมฮะเขา จดบัญชีขึ้นบัญชีมาเป็นบริษัทเป็นนิติบุคคล
ค่ะ อ่า
สุดท้ายแล้วเขาต้องมีการยื่นทรัพย์สินต่างๆให้กับทางด้านของ
สรรพากร
สรรพากรตรวจสอบภาษีถูกไหมฮะว่าบริษัทเนี้ยกำปีเนี้ยยื่นทรัพย์สิน
กำไรเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่
ตรวจสอบย้อนหลังรายได้เท่าไหร่
เสียภาษีไหม
กำไรเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่อ่ะพี่เก๋ลองดูหน่อย
ยอดรวม5ปีรายได้37ล้านกำไร4ละขาดทุน7ล้าน
ทุน7 ล้าน
ขาดทุน7ล้านเลยเหรอ
62 63 64 65 66 5 ปีย้อนหลัง ขาดทุน7 ล้าน
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วเขาบอก วันนี้โซเชียลไปถาม ขาดทุน แบบใด7 ล้านคุณผู้ชมฮะ ปี66เห็นมีการบอกเหมือนกันนะขาดทุนใช่ไหมดูล่างสุดนะฮะรายได้ของบริษัทษิทราลอว์เฟิร์ม
ค่ะ
รายได้รวม9 ล้าน
ค่ะ
1เบ็ดเสร็จแล้วขาดทุนไปเนี่ย5 ล้าน
5 ล้าน
9แต่ในปี66แม่ชาวเน็ต
ก็ช่างหาเขาบอกแบบนี้ว่าขาดทุนเกือบ6ล้านแต่เราพาพนักงานไปเที่ยวต่างประเทศได้ด้วย ถ้าของเราขาดทุนคงกินหมูกระทะหน้าออฟฟิศ แต่เขาบอกว่าปี6อันนี้เพจนะออยศรีและผองเพื่อนบอกว่าขาดทุนยังไงน่าอยู่จริงๆเลยตุลาคมนะคะมีการพาพนักงานไปเที่ยวต่างประเทศซึ่งเป็นไตรมาสสุดท้ายของปีแล้วก็ดูไม่ได้หวั่นใจกับอะไรเงินในบัญชีงบต่างๆที่ส่งไปเนี่ยขาดทุนขนาดนี้ใกล้สิ้นปียังยอมขาดทุนกว่าเดิมอีกเพราะ
<laughs>
พาพนักงานไปเที่ยวแต่พังออยศรีบอกว่าแม้กะว่าจะมาเก็บมาเอาตังจากที่ฟ้องกู40ล้านละสิ
ดูสถานที่เขาเอาขึ้นมาเต็มจอหน่อยสิปี66นะ
ไหน ค่ะ
ยื่นสรรพากรขาดทุน
ขาดทุน
5 ล้าน 9เกือบ6 ล้าน แต่ตุลา
ค่ะ
66แม่ไตรมาสสุดท้าย
ไตรมาสสุดท้าย
พี่เก๋
พาไปเที่ยว
ที่ไหนเนี่ย
ไหนอ่ะมองไม่เห็น
นี่ไง ญี่ปุ่นใช่ไหม
<laughs> ญี่ปุ่น
ปราสาทโอซาก้า
ปราสาทโอซาก้าแล้วก็ไปเกียวโตนะคะนี่โอ้นี่อันนี้น่าไปมากพระใหญ่ไปขอพรสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นนะฉันบอกเลย
เป็นแลนด์มาร์คใช่ไหม
ใช่แต่เอ้ยนี่แล้วลิ้มรสอาหารญี่ปุ่นด้วยประเด็นก็คือว่า เขาอาจจะนำอันนี้ไปเป็นค่าใช้จ่ายหรือเปล่าในบริษัทแล้วบังเอิญว่าเที่ยวเพลินไปหน่อยก็เลยขาดทุนด้วยเปล่า
จนสุดท้ายแล้วเขาเลยมีการบอกเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมบอกว่าเนี่ยลองดูก็แล้วกันส่วนตัวเนี่ยนะ โอ้โหถ้าหมดไปเนี่ยเขาบอกหมดทริปเนี้ยเป็น10 ล้านนะฮะคุณผู้ชมวันนี้ คุณออยศรี
ออยศรี
วันนี้เราไปสัมภาษณ์พูดเหมือนกันนะบอกว่าการตั้งข้อสังเกตก็แล้วกันเมียของทนายตั้ม แล้วก็บอกว่าไม่รู้เห็นเป็นใจไม่รู้เรื่องอะไรต่างๆนานาแล้วก็การไปท่องไปเที่ยวอะไรก่อนหน้านี้เนี่ย แล้วเอาเงินมาจากไหนอะทริปสุดหรูมาจากไหนอะในเมื่อข้อมูลที่ยื่นกับสรรพากรโฟกัสที่ปี 66 เพราะภาพเนี่ยตุลา 66 นะฮะไปเที่ยวโอซาก้ากันไปกินอาหารญี่ปุ่นกันแล้วไปกันเป็นขโยงแบบเนี้ยแล้วคุณยื่นสรรพากรว่าคุณขาดทุนเกือบ6 ล้าน คุณเอาตังค์มาจากไหนอะ ลองฟังเสียงคุณออยศรีดูฮะ
คือการไปญี่ปุ่นของเขาเนี่ยเขาไปกันตุลาปี 66 ทีเนี้ยปี 66อ่ะเขาเป็นปีที่ฟ้องเราเขาฟ้องเรามา40 ล้านความเสียหายเขาต้องมหาศาลมากทีเนี้ยคุณยังใช้ชีวิตดีเนาะในปี 66 เนี่ยแต่งบปี 66 ของคุณเนี่ยคุณลงไว้กำไรขาดทุนที่สุทธิที่ เกือบ6 ล้านนั่นแหละต้องถามว่าการที่เดือนตุลาเนี่ยมันเป็นไตรมาสสุดท้ายแล้วอะถ้าบริษัทของคุณขาดทุนขนาดนี้จริงๆทำไมคุณถึงเลือกที่จะพาพนักงานเนี่ยไปที่ญี่ปุ่นซึ่งไปกันหลายชีวิตก็มันมีความรวยผิดปกติแล้วเงินในบริษัทของเขามันไม่น่าจะเป็นยอดเงินที่สามารถพาพนักงานในออฟฟิศไปเที่ยวได้ขนาดนี้ค่ะคือการไปญี่ปุ่น
ทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมฮะมันก็ต้องไปตรวจสอบกัน ขาดทุนแบบใด พาลูกน้องเที่ยวนอก การยื่นต่อสรรพากรไม่รู้ว่าจะโดนตรวจสอบย้อนหลังไหมนะฮะคุณผู้ชมรายได้เข้าแบบไหนแล้วแจ้งกับสรรพากรในการจ่ายภาษีคุณผู้ชมทราบไหมฮะ การที่ยื่นไปว่าตัวเองขาดทุนเนี่ยนั่นหมายความว่า พี่เก๋ต้องอธิบายสิถ้ายื่นขาดทุนอ่ะ
อ๋อก็จ่ายภาษีน้อยหรือไม่ก็อาจจะได้ภาษีคืน
แต่ไปเที่ยวฮะ
เอาก็นี่เขาอาจจะยอมขาดทุนเพื่อที่จะให้พนักงานมีความสุข
อ๋อ
อาจจะมีตรรกะการบริหารบริษัทแบบนี้ก็ได้
ก็ไปตรวจสอบก็แล้วกันนี่คือก้อนเงินแรก71 ล้านก่อนกับหลักฐานที่วันนี้อาจารย์ปานเทพงัดออกมาแล้วบอกตอกฝาโลงทนายตั้มได้เลยนะ
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full HD 34 HD App โหลดฟรีโหลดเลย